โรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม ภายใต้การบริหารงาน โดยท่านผู้อำนวยการเอกชัย คสาวงศ์ได้ยึดหลักภาคีเครือข่ายร่วมมือ และมีการปรับกลยุทธ์การบริหาร เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ตามความต้องการ และมีความสุขในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จึงมีนโยบายและมีแนวทางการจัดการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับความปลอดภัย คือแบบ onsite on air online on hand และ on demand มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือนวัตกรรม ทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่ม พัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน โดยใช้ บี พี เค Smart Model ซึ่งสอดคล้องกับ เอ็น พี เค Education สี่จุดศูนย์ Model โดยการเตรียมความพร้อมขององค์การในปัจจัยที่จำเป็น การปรับปรุงประสิทธิภาพของงาน ความก้าวหน้าของคุณภาพบริการ มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ในการบริหารงานแบบการขับเคลื่อนกระบวนการนิเทศ โดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ คือการใช้วงจรบริหารงานคุณภาพ และมีการนำนวัตกรรมทางเทคโนโลยีมาใช้ พัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียนเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งสอดคล้องกับการดำเนินการตามแนวทาง อาชีวนวัตวิถี เป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาการศึกษาในทุกมิติ จากสถานการณ์การแพร่ระบาด ส่งผลต่อระบบการจัดการศึกษา จึงมีการขับเคลื่อนการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน ในรูปแบบ onsite on air online on hand และ on demand ผ่านแอปพลิเคชัน สื่อออนไลน์ และเทคโนโลยีอย่างหลากหลาย ประชุม วิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และท้องถิ่น โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุม วิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เปรียบเทียบผลการประเมินตนเองกับค่าเป้าหมายของทางโรงเรียน ภาพการศึกษาภายในโรงเรียน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยกำหนดนโยบายและจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในโครงการห้องเรียนพิเศษ และกิจกรรมส่งเสริมคุณภาพ ห้า โครงการ ดังนี้ หนึ่ง โครงการห้องเรียนพิเศษ ไอ อี พี สอง โครงการนำร่องห้องเรียนพิเศษกิฟเต็ด เน้นเตรียมวิชาชีพด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ สาม โครงการกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ด้านสังคมและศิลปวัฒนธรรม สี่ โครงการกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ด้านประกอบการ และเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการธุรกิจออนไลน์ ห้า โครงการกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้านกีฬา มีการขับเคลื่อนกระบวนการนิเทศ โดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ จัดทำปฏิทินการนิเทศดำเนินการนิเทศ สรุปประเมินผล นำผลหรือข้อค้นพบมาปรับปรุง และพัฒนาร่วมกับครู ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ส่งเสริมการจัดตั้งกลุ่มไลน์ครูผู้สอน นักเรียน และผู้ปกครอง การจัดทำฐานข้อมูลนักเรียน จำแนกเป็นระดับชั้นและหมู่บ้าน มีการจัดการเรียนการสอนแบบบล็อกคอร์ส จัดการเรียนรู้แบบต่อเนื่องจนครบเวลาเรียนตามหน่วยการเรียน โดยการสร้างเครือข่ายวิชาการ ร่วมกับมหาวิทยาลัยนครพนม มีการพัฒนาปรับปรุง ต่อเติมอาคารสถานที่ เพื่อให้มีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ และห้องกลุ่มสาระที่เพียงพอ แบ่งเขตรับผิดชอบ ทำความสะอาดประจำวัน ดำเนินการตามมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการประชุมวางแผน เพื่อให้มีมาตรการรองรับที่เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง อาทิเช่น โครงการนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่ โดยร่วมมือกับขนส่งจังหวัดนครพนม โครงการพาน้องกลับมาเรียน โครงการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติด เพื่อสร้างเยาวชนแกนนำ และลดความเสี่ยงต่อการเกิดปัญหายาเสพติด การนำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มาใช้ในการกำกับติดตาม พัฒนา ป้องกัน แก้ปัญหานักเรียน การกำกับติดตามสถานการณ์ ในชุมชน และนักเรียน ร่วมกับสาธารณสุขอำเภอ และโรงพยาบาลบ้านแพง การร่วมมือกับเทศบาลตำบลบ้านแพง ในการส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ ด้านสังคมศิลปวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต การส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยผู้เรียนได้มีส่วนร่วม และเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ดำเนินการจัดหาชุดตรวจ เอ ที เค เพื่อใช้ตรวจนักเรียน ครูและบุคลากร และดำเนินการจัดเตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ ปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ ในการรองรับการขอเปิดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ การปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ ในการจัดตั้งเป็นศูนย์ปฏิบัติการ อาชีวนวัตวิถี มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากร ได้พัฒนาตนเอง เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยส่งเสริมให้ครูและบุคลากร เข้าร่วมพัฒนาความรู้เรื่องการประเมินวิทยาฐานะ รูปแบบใหม่ เพื่อให้ครูก้าวสู่มาตรฐานวิชาชีพชั้นสูง มีการส่งเสริมและยกย่องเชิดชูเกียรติของครู มีการดำเนินการงานนโยบาย และแผนงานผ่านระบบ ระบบบริหารงานงบประมาณ ดำเนินการงานเอกสาร ด้านงบประมาณอย่างเป็นระบบเป็นปัจจุบัน รวบรวมข้อมูล สรุปและประเมินผลการปฏิบัติงาน พร้อมรายงานผลประจำปี จ่ายเงินปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ปีการศึกษา สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ผลจากการดำเนินการตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ มีการทบทวนแก้ไขปรับปรุง และพัฒนา โดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ ส่งผลต่อการพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานที่สำคัญ ดังนี้ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ทั้งด้านวิชาการและทักษะวิชาชีพ เป็นการเรียนรู้สู่การมีอาชีพและมีงานทำ โดยมีผลรางวัลในระดับต่างๆ ที่เป็นประจักษ์อย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง รางวัลเหรียญทองแดงระดับประเทศ โครงการ Save Life หก นาทีมีค่า ลดอัตราการเสียชีวิตจากการจมน้ำโขง จากสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม สอง กลุ่มเยาวชนคนฮักแพง ได้รับกิตติบัตร โครงการคุณธรรม ปฏิทานความดี ทำความดีเริ่มได้ที่ใจเรา สาม กลุ่มเยาวชนคนฮักแพง กิตติบัตรโครงการคุณธรรม ปัญหาที่อยากแก้ความดีที่อยากทำ ประเด็น ส่งเสริมการเรียนและการสอบธรรมศึกษา ตามหลักการศึกษาของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยา วชิรญาณวโรรส สี่ กลุ่มเยาวบาลสัญจร เกียรติบัตร โครงการคุณธรรม ปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ ประเด็น ส่งเสริมการเรียน และการสอบธรรมศึกษา ครู บุคลากร มีความรู้ ปรับเปลี่ยนทัศนคติการทำงาน การจัดการเรียนการสอน เปลี่ยนบทบาทตนเอง จาก Teaching มาเป็น Coaching มีผลงานได้รับรางวัลในระดับต่างๆที่สำคัญ ดังนี้ หนึ่ง นางยุคนธรโพสี ได้รับโล่รางวัล รองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษา ผู้ปฏิบัติงาน หน้าที่ดีเด่นจากสำนักงานคณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง นายทศพลศรีสาระ นางสาวพรวิมลกลิ่นศรีสุข ครูที่ปรึกษา รางวัลเหรียญทองแดงระดับประเทศ โครงการ Save Life หก นาทีมีค่า ลดอัตราการเสียชีวิตจากการจมแม่น้ำโขง สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม สาม นายคมกฤษดาชัยมงคล ได้รับรางวัลนักกีฬาตะกร้อชาวจังหวัดนครพนม ที่สร้างผลงานในระดับชาติและนานาชาติ ในรายการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อ Honda Union Cup จากสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครพนม สี่ นายรัชตะขาวดี รางวัลยอดนักอ่าน The Best Reading Award ประเภทครูอาจารย์ สมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้า นายรัชตะขาวดี ครูผู้นำสื่อนวัตกรรมด้านการเรียนการสอนระดับประเทศ โครงการนำเสนอผลงานวิชาการ The Educator Thailand ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หก นางสาวพรวิมลกลิ่นศรีสุข และนางวิภาพรหิมกอง ครูที่ปรึกษา รางวัลชนะเลิศ การประกวดสวดมนต์หมู่ สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสารพันยะ ประเภททีม ห้า คน ระดับประเทศ งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในงานเทศกาลวิสาขบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบพระคุณค่ะ